คุณอยากจะไปจบลำดับหนึ่งลำดับสองลำดับสามมันเริ่มจากวันนี้ อย่าประมาท ออกไปตั้งแต่นาทีแรกร้อยเปอร์เซ็นต์ร้อยเปอร์เซ็นต์ทั้งเกมนะครับเอาสามแต้มไป
คิดอะไรทำลงไปกล้าคิดกล้าทำเอาเลยมีฝันทั้งทีเอาเลยทำมันให้ดี ตายครั้งเดียวเกิดครั้งเดียวลองดูลองทำอย่ากลัวจะร้ายจะดีขอแค่เพียงวันนี้เราก็จะทำฟ้ายังคงกว้างใหญ่ฝันยังคงแสนไกลถ้าแม้ว่าเรายังหวั่นยังกลัวคงไม่มีทางได้ดังใจฟ้าคงไม่กว้างเกินฝันคงไม่ยากไปแค่ขอให้ใจได้มีความกล้าติดปีกแล้วมองบนฟ้าบินไป คิดว่าใช่มันต้องเชื่อมันคงมั่นใจลุกขึ้นเดินไปข้างหน้าลุกขึ้นทำมันให้ได้ มีความกล้าอยู่ในใจเหมือนได้ไม่ปีกบินไปจะสูงเท่าไรมันก็คงไม่ยากจะเราจะไปฟ้ายังคงกว้างใหญ่ฝันยังคงแสนไกลถ้าแม้ว่าเรายังหวั่นยังกลัวคงไม่มีทางได้ดังใจฟ้าคงไม่กว้างเกินฝันคงไม่ยากไปแค่ขอให้ใจได้มีความกล้าติดปีกแล้วมองบนฟ้าบินไป ฝันอยู่ไหน สูงแค่ไหนบินไป ฝันอยู่ไหนตามไป สูงแค่ไหนบินไป อีกไกลเท่าไร จะไม่ท้อใจ ไม่ท้อใจ อยากเย็นเท่าไร จะ ไม่ถอยไป ไม่ถอยไป ฟ้ายังคงกว้างใหญ่ฝันยังคงแสนไกลถ้าแม้ว่าเรายังหวั่นยังกลัวคงไม่มีทางได้ดังใจฟ้าคงไม่กว้างเกินฝันคงไม่ยากไปแค่ขอให้ใจได้มีความกล้าติดปีกและบินไปหา ฟ้ายังคงกว้างใหญ่ฝันยังคงแสนไกลถ้าแม้ว่าเรายังหวั่นยังกลัวคงไม่มีทางได้ดังใจฟ้าคงไม่กว้างเกินฝันคงไม่ยากไปแค่ขอให้ใจได้มีความกล้าติดปีกแล้วมองบนฟ้าบินไป ฝันอยู่ไหน ต่อไป สูงแค่ไหนบินไป ฝันอยู่ไหนต่อไป สูงแค่ไหนบินไป ฝันอยู่ไหนต่อไป
ก็เป็นเกมที่ยากนะครับ แล้วก็ยอมรับว่าเหนื่อยเหนื่อย เพราะว่ากว่าเราจะคว้า ยิงลูกที่สองได้นะครับ เราก็ไปกดดันตัวเองด้วย แล้ว บี บี ซี ยู ก็ต้องต้องยอมรับว่าวันนี้เขาก็มาดีนะครับ ดีกว่าที่เราคาดไว้ ก็มีช่วงหนึ่งเราก็เขาก็กดดันเราได้ดีนะครับ แต่ ก็จริง ๆ วันนี้ทาคุแค่ทาคุคนเดียวก็มีโอกาสถึงสี่ สี่ครั้งห้าครั้งแบบน่าจะเป็นประตูมากๆนะครับ แล้วก็แต่แต่ยังก็ต้องให้เครดิตทุกทีมที่อยู่ในสภาวะที่กดดันก็ยังกลับมาได้นะครับ ตอนนี้ เราก็ ถือว่าทำได้ตามเป้าหมายเก็บ สาม คะแนนในแมตช์เปิดสนามได้ อ่าก็แมตช์ต่อไปเราจะไปเยือน Army United นะครับ แล้วก็ต่อด้วยเมืองทอง แล้วก็ต่อด้วยสุโขทัยเลยก็ ภายในช่วงเวลาอาทิตย์ครึ่งเนี่ยเราเล่นทั้งหมด สี่ เกม ก็อยากจะอยากจะให้แฟนบอลไปช่วยกันไปให้กำลังใจนักกีฬาทั้งทุกคนด้วย
This is important, the first game, because if you win the first game, uh, two months work before is very good. All is very good, and it's important, very important. And now the players, little bit, little bit, little bit, believe in, in, in us, believe in the staff for work, and I'm happy, I'm happy, I'm happy for the first is the most important in, the, in one club, uh, the owner is important. No? This is the most important, the owner, because this is uh, the, the line or the way for win, and the fans. When more fans and more, uh, what do you say? Uh, and more uh, spontan, and more speak, very more, more so for players, very good. This is important, very important, very important supporter, very important fans, very important owner, and very important players.